ผู้ชมเช้าวันนี้หลายๆคนก็เผชิญกับการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักนะคะต่อเนื่องกันมาหลังจากเมื่อวานนี้มีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นหลายจุดมีคำถามขึ้นเหมือนกันว่าเมื่อคืนเนี่ยหลายๆคนกลับถึงบ้านกันกี่โมง
ค่ะ
ได้นอนกันกี่ชั่วโมง <laughs> แล้วก็ต้องออกมาผจญภัยบนท้องถนนกันใหม่
ค่ะ
หลังจากที่เกิดฝนตกหนักเมื่อวานนี้นะคะหลายคนบอกว่าระยะทางกลับบ้านเนี่ย 4-5 กิโลเมตรไม่รู้กี่ชั่วโมงเหมือนกันนะ
ค่ะในกรุงเทพมหานครเดี๋ยวเราจะมาไล่เลียงกันนะคะว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้มีฝนตกลงมาในลักษณะนี้มีฝนลงมามากน้อยขนาดไหนสร้างผลกระทบขนาดไหนนะคะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว โหดมากแม่
นี่เป็นสภาพวงเวียนบางเขนค่ะเขตบางเขนกรุงเทพมหานครนะคะที่พนักงานของไทย PBS บันทึกภาพเอาไว้ได้ค่ะ ชีวิตคนกรุงเช้านี้สาหัส อาจจะเบากว่าเมื่อคืนนี้นิดนึงแต่ก็เป็นเช้าที่ยากลำบากต้องลุยน้ำไปทำงานกันนะคะ สำหรับในเขตบางเขนบริเวณวนเวียนบางเขนมีคำเตือนให้รถเล็กหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้นะคะน้ำยังคงขังในทุกด้านของละแวกนี้ทั้งฝั่งถนนรามอินทราแจ้งวัฒนะที่จะมุ่งหน้าไปยังหลักสี่และที่ชุมชนริมคลองบางบัวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีน้ำเอ่อเสมอทางเท้านะคะ
เออใช่เอ็มต้องไปเติมน้ำมันอีก
การระบายน้ำเกิดขึ้นตลอดทั้งคืนนะคะจุดหนักๆก็คือหลักสี่ดอนเมืองลาดพร้าวสายไหม ห้วยขวางจตุจักรบางซื่อค่ะระดับน้ำสะสมสูงไม่ต่ำกว่า 20 เซนติเมตร ถนนแจ้งวัฒนะเป็นจุดพีคสุดนะคะซึ่งอย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยดิฉันคุยกับคนรู้จักบางคนต้องไปรับลูกที่เนอร์เซอรี่แถวแถวแจ้งวัฒนะปรากฏว่าใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงโรงเรียนของลูกได้ค่ะลูกในวัยขวบเศษๆต้องนอนอยู่ที่เนอร์เซอรี่นะคะกว่าคุณแม่จะไปถึงก็ 3 ทุ่มนี่เป็นชีวิตคนกรุงที่เกิดขึ้นหลังจากที่เผชิญกับฝนตกหนักค่ะ เราจะรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์น้ำฝนในกรุงเทพมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันในวันนี้นะคะต่อเนื่องไปถึงคำพยากรณ์อากาศที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กับตอนกลางของประเทศค่ะอย่างที่บอกว่าจุดหนักๆของกรุงเทพมหานครก็คือในบริเวณกรุงเทพตอนเหนือนะคะฝนไล่มาตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปตกย้ำๆอยู่ในละแวกบางเขนหลักสี่มาซาลงในช่วงเกือบจะ 7 นาฬิกาแล้วนะคะเรามีเรดาร์อากาศของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะซึ่งจะพบว่าจุดที่มีปัญหานะคะตามที่สำนักการระบายน้ำกราฟิกแผนที่ถนนน้ำท่วมมาเลยค่ะที่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะนะคะจะพบว่ามี 3 จุดด้วยกันค่ะที่ในเวลานี้มีปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ ระบายไปแล้วเช้านี้เนี่ยแจ้งว่าปกติแล้วนะคะคือที่บริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะ10ค่ะอีกจุดหนึ่งค่ะของถนนแจ้งวัฒนะนะคะคือที่ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสนะคะ และอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะจุดนี้สำหรับคนที่จะมุ่งหน้ามายังถนนวิภาวดีรังสิตปรากฏว่าเมื่อเช้านี้การเดินทางก็สีแดงเลยนะคะมีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะ แต่ในการ รายงานของสำนักการระบายน้ำเนี่ยยังพบนะคะว่ามีจุดหนักๆเพิ่มเช่นซอยอินทามระ35ระดับน้ำเนี่ย40เซนติเมตรนะคะซอยซิโนไทยอโศกมนตรี30เซนติเมตรและจุดเชื่อมต่อระบบขนส่งเมื่อคืนนี้ก็วิกฤตค่ะอย่าง BTS จตุจักรที่คนลงปลายทางสายสีเขียวแล้วจะมาต่อรถตู้ไปที่ปากเกร็ดนนทบุรีปรากฏว่ารถติดจนขาดระยะกลับมารับคนไม่ทันนะคะคนรอรถสะสมไปจนถึงบันได BTS ค่ะถ้าเราไปดูปริมาณฝนสะสมในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานครนะคะฝนตกลงมากระจายในหลายพื้นที่ค่ะตกหนักสุดอยู่ที่เขตบางเขนนะคะสีม่วงๆค่ะคุณผู้ชมระดับฝนเนี่ยที่จุดวัดน้ำคลองบางบัวมากถึง178มิลลิเมตรจุดวัดน้ำที่สำนักงานเขตหลักสี่124มิลลิเมตรค่ะพญาไท 99มิลลิเมตรห้วยขวาง93มิลลิเมตรจุดวัดน้ำที่สถานีสูบน้ำรัชดาวิภาวดี 90.5 มิลลิเมตรค่ะไม่ใช่แค่กรุงเทพแต่รอยต่ออย่างปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีก็หนักนะคะปทุมธานีเนี่ย149นราธิวาสก็หนักเหมือนกันภาคใต้นะคะใกล้เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้ว129มิลลิเมตรค่ะฝนพีคๆเนี่ยมาเริ่มในช่วงหัวค่ำจนถึงตีหนึ่งค่ะฝนเนี่ยแผ่ออกมาเป็นวงกว้างแบบนี้นะคะนี่เป็นเรดาร์ในช่วงตีหนึ่งครอบคลุมกรุงเทพปริมณฑลนะคะนนทบุรีปทุมธานีไล่ไปจนถึงนครปฐม 7 นาฬิกาเนี่ยฝนหยุดสนิทได้ค่ะแต่ก็เริ่มมาตกปลอยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะในพื้นที่ จตุจักรลาดพร้าวคลองสามวาสะพานสูงประเวศลาดกระบังตลิ่งชันนะคะหนองแขมบางบอนบางขุนเทียนและในเขตพระนครชั้นในค่ะ วันนี้ถ้าเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนเนี่ยฝนจะหนักมากอีกวันหนึ่งนะคะจะเกิดขึ้นในพื้นที่ตอนกลางของประเทศค่ะคุณผู้ชมดูที่บริเวณจุดสีแดงนะคะเท่ากับว่าจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานและฝั่งตะวันตกของประเทศเนี่ยจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักต้องจับตาในลุ่มเจ้าพระยาไล่มาตั้งแต่นครสวรรค์ถึงปลายน้ำที่สมุทรปราการด้วยนะคะเพราะในเวลานี้มีทั้งปัจจัยเรื่องของน้ำเหนือเนี่ยตอนนี้เจ้าพระยาระดับอาจจะลดลงไปนะคะป่าสักก็ลดลงไปแต่ยังคงมีน้ำฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ตอนกลางกับเรื่องของน้ำหนุน3ปัจจัยนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะเราจะคุยกับสำนักการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้เนี่ยมีการประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานด้านน้ำอย่างเช่นกรมชลประทานด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่า3น้ำเนี่ยจะจัดการกันยังไงนะคะคุณจิรชตา
ก็อย่างที่คุณพรวดีบอกเมื่อสักครู่นะว่าฝนตกหนักมันไม่ใช่แค่พื้นที่กรุงเทพมหานครเพราะว่าปริมณฑลสำคัญ ก็ได้รับผลกระทบอยู่เหมือนกันนะคะปริมาณน้ำที่ตกในหลายๆจุดเนี่ยก็มีอยู่มากเช่นเดียวกันนะคะอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของหลักสี่ของดอนเมืองสายไหมบางเขนจุดนี้เนี่ยเรียกเป็นกรุงเทพเหนือ ส่วนที่ติดกันก็จะมีปริมณฑลอย่างพื้นที่ของรังสิตอย่างพื้นที่ของปากเกร็ดนนทบุรีแต่ที่รังสิตหนักทีเดียวนะคะคลองเต็มจนล้นต้องประกาศให้ยกของขึ้นสู่ที่สูงนี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นหนักมากโดยเฉพาะคลองรังสิตประยูรศักดิ์ค่ะถึงตอนนี้รับภาระกันหนักมากเลยนะคะจากการต้องรับน้ำมาถึง6แหล่งด้วยกันค่ะ น้ำท่วมโซนถนนโซนซอยต่างๆย่านรังสิตเมื่อวานนี้มีตั้งแต่ถนนพหลโยธินหน้าห้างเซียรังสิตนะคะเป็นเส้นทางสัญจรสายหลัก ช่วงเข้าเมืองเอก ก็หนักเช่นเดียวกันเป็นจุดท่วมซ้ำซากอยู่แล้วการสัญจรลำบากทีเดียวค่ะแทบจะเป็นอัมพาตหลายคนเขาโพสต์ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโซนรังสิตกันต่อเนื่อง จนถึงช่วงประมาณ 5 ทุ่มค่ะเทศบาลนครรังสิต ออกประกาศเตือนประชาชนอพยพขนย้ายทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูงหลังจากที่มีฝนตกหนักอาจจะทำให้เสี่ยงน้ำท่วมขังกันได้กรมชลประทานที่ดูแลคลองรังสิตกันอยู่ก็ต้องเร่งระบายน้ำกันอย่างต่อเนื่องนะคะนี่เป็นสถานการณ์ที่จะต้องระบายน้ำทั้งจากฝนตกหนักเมื่อวานนี้แถมยังมีมวลน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆที่ไหลมาลงคลองรังสิตประยูรศักดิ์ต่อเนื่อง ทำให้คลองมีน้ำเพิ่มสูงกว่าปกติค่ะ นายโบแดงทาแก้วผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเปิดเผยกับไทย PBS นะคะว่าตอนนี้คลองรังสิตรวมถึงประตูระบายน้ำที่เกี่ยวข้องกับคลองรังสิตก็ต้องทำหน้าที่สูบและระบายน้ำกันตลอด 24 ชั่วโมงแล้วเพราะว่ามวลน้ำหลักๆมาถึง 6 แหล่งตั้งแต่ 2 สัปดาห์ก่อน มาจนถึงตอนนี้เนี่ยบางจุดเกณฑ์ล้นตลิ่งไปแล้วนะคะ น้ำมาจากไหนบ้างจากน้ำเหนือที่มาจากแม่น้ำนครนายก น้ำจากคลอง 1 ถึงคลอง 12 น้ำเหนือที่ผ่านคลองระพีพัฒน์ซึ่งประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เนี่ยจะเป็นประตูหลักในการบริหารจัดการน้ำจากนั้นน้ำที่ไหลผ่านมาตามคลองรังสิตในโซนที่ใกล้ๆกับเซียรังสิตไปถึงตัวเมืองรังสิตรวมถึงปทุมธานีจุดนี้จะมีชุมชนมีความเป็นเมืองสูงนะคะการระบายน้ำจากคลองรังสิตเนี่ยถือเป็นปราการด่านสำคัญแล้วก็เป็นด่านสุดท้ายด้วยซึ่งจะเชื่อมต่อกับขอบของกรุงเทพมหานครจุดที่บรรจบของมวลน้ำจากกรุงเทพที่ระบายมาจากคลองรังสิตก็คือจะไปเชื่อมกันที่ประตูน้ำคลองเปรมใต้เป็นน้ำจากคลองเปรมประชากร ก็จะไหลมาทางโซนดอนเมืองโซนหลักสี่นะคะเป็นจุดที่หนักมากเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันกรมชลประทานสูบน้ำมาต่อเนื่องในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ยังต้องเร่งสูบช่วยระบายให้ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วจะออกเจ้าพระยาได้จะไปผ่านทางไหนก็ต้องไปผ่านคลองรังสิตค่ะ น้ำที่คลองรังสิตเองตอนนี้สูงกว่าคลองเปรมประมาณ1 เมตรในบางวันนะคะฝั่งตรงข้ามกันจะเป็นประตูน้ำจุดนี้จะเรียกว่าเป็นคลองเปรมเหนือค่ะจะรับมวลน้ำมาจากน้ำเหนือกรมชลก็ต้องสูบระบายผ่านคลองรังสิตออกเจ้าพระยาเหมือนกัน การระบายน้ำแม้ว่าประสิทธิภาพของเครื่องสูบน้ำจะมีความพร้อมแต่ทำได้ไม่เร็วนักสาเหตุก็เป็นเพราะว่ามีบ้านเรือนประชาชนตามแนวริมน้ำสองฝั่งของคลองรังสิต ตามที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นี้เลยนะคะชุมชนค่อนข้างที่จะไล่ไปตามคลอง ตั้งแต่ช่วงประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์ประตูน้ำคลองเปรมเหนือคลองเปรมใต้โซนนี้จะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานีค่ะ มวลน้ำสุดท้ายที่คลองรังสิตต้องรับศึกหนักโดยตรงก็คือน้ำฝนค่ะจุดนี้ตกในพื้นที่โดยตรงเลยอย่างที่คุณพรวดีเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่148 มิลลิเมตร คุณโบแดงยังบอกด้วยว่าช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคลองรังสิตรับมวลน้ำมาจากแม่น้ำนครนายกมากที่สุดปล่อยน้ำมาเกือบ5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันแต่ว่าศักยภาพในการระบายของคลองรังสิตได้อยู่ประมาณวันละ 6-7 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าฝนตกหนักในพื้นที่ย่านรังสิตปทุมธานีกรุงเทพฝั่งเหนืออย่างที่ไล่เรียงกันเมื่อสักครู่ก็จะกระทบกับการระบายน้ำในคลองรังสิตด้วยเช่นเดียวกันค่ะคลองรังสิตจึงมีความสำคัญอย่างมากต่อการรับมือน้ำท่วมนะคะเป็นปราการด่านสุดท้ายรองรับมวลน้ำเหนือเพื่อที่จะดันน้ำไปออกทางเจ้าพระยาไม่ให้เข้าท่วมกรุงเทพโดยเฉพาะพื้นที่ย่านรังสิตปทุมธานีต่อเนื่องมาถึงพื้นที่ตอนเหนือของกรุงเทพ
ค่ะ
อย่างที่ไล่เรียงกันสายไหมดอนเมืองบางเขนหลักสี่ก็เป็นจุดหนักๆกันอยู่เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานเห็นว่า ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติก็ทำงานกันจนถึงดึกดื่นเลยนะคะนั่ง
ค่ะ
BTS มาลงตรงสถานี วัดพระศรีก็จะเป็นจุดที่น้ำท่วมหนักๆแล้วก็รถติดหนักมากเขาบอกว่าน้ำเนี่ยเริ่มท่วมกระทั่งในอุโมงค์ที่จะลอดระหว่างใต้วงเวียนบางเขนเนี่ยนะคะก็เริ่มท่วมกัน
น้ำท่วมหนัก อืม
6:20 ดิฉันเนี่ยถือว่าเคราะห์ดีมากเลยนะเพราะว่าออกจากออฟฟิศเนี่ยประมาณ
ค่ะ
5 โมงกว่าๆอยู่ตรงอุโมงค์แห่งนั้นล่ะค่ะช่วงประมาณก่อน 6 โมงสักเล็กน้อยดูฟ้าดูฝนยังคิดอยู่เลยว่าโอ้โหฝนตกหนักมากจริงคือไม่เคยเห็นน้ำฝนลักษณะนี้มานานมากดังนั้นก็ไม่น่าแปลกที่จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ดิฉันดูจากไลฟ์คุณผู้ชมค่อนข้างจะกังวลกับสถานการณ์ในปี 2554 ว่าเทียบเคียงกันแล้วมันจะไปเหมือนกันไหมถ้าจำกันได้ชุดข้อมูลที่จับตาเคยเอามาเล่าจากชลประทานที่ 10 ซึ่งดูแลน้ำในพื้นที่ตอนกลางของประเทศเนี่ยปัจจัยมันยังต่างกันมากนะคะปัจจัยหลักๆก็คือน้ำในเขื่อนก่อนนะคะน้ำในเขื่อนตอนนี้ยังรับได้อีกมากแบบครึ่งๆเลยนะคะน้ำใต้เขื่อนอันนี้แหละอันนี้ที่ต้องจับตาคือฝนล้วนๆเลยนะคะที่จะตกลงมาในพื้นที่ภาคกลางอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยอันนี้กำลังจัดการกับฝนในพื้นที่ของตัวเองเป็นหลักเลยไม่เกี่ยวกับเขื่อนเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องมาดูปัจจัยน้ำหนุนด้วยและอีกปัจจัยที่สำคัญก็คือพายุในช่วงเดือนสุดท้ายของฤดูฝนจะมีแบบตรงแบบอ้อมเข้ามาอีกขนาดไหนอย่างตรงๆเนี่ยกรมอุตุบอกว่ามี
อืม
1-2 ลูกในช่วงเดือนครึ่งที่จะหมดฤดูฝนประมาณกลางเดือนตุลาคม
ค่ะ
แต่แบบอ้อมๆเนี่ยก็ยังบอกไม่ได้จะรู้ก่อนที่จะเกิดในราวๆ 2-3 วันแบบเป๊ะๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยก็คงจะต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังผลกระทบกันอยู่พอสมควรไปดูที่นนทบุรีค่ะเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าชาวนนทบุรี
ค่ะ
หนักอยู่พอสมควรกับระดับน้ำที่ท่วมสูงไม่ต่ำกว่า 30 เซนติเมตรค่ะ นี่เป็นชีวิตของชาวนนทบุรีค่ะมีน้ำท่วมถนน 10-30 เซนติเมตรที่หน้าสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดถนนแจ้งวัฒนะถนนศรีสมานงามวงวานแครายกรุงเทพนนท์และติวานนท์นะคะโดยเฉพาะย่านชุมชนถนนศรีสมานระดับน้ำเนี่ยสูงถึง 30 เซนติเมตรค่ะ น้ำฝนสะสมยังอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำหลายๆหมู่บ้านในย่านบางใหญ่บางบัวทองบางกรวยไซน้อย น้ำเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชนสร้างความเสียหายนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะที่สระแก้วมีปริมาณน้ำฝนสะสม 1,300 มิลลิเมตรทำให้เกิดน้ำท่วมขังในเส้นทางถนนสายสีเพนถนนในตลาดโรงเกลือ แล้วก็เกือบจะทุกตลาดเลยนะคะที่มีน้ำเข้าไป ลักษณะของพื้นที่โรงเกลือเนี่ยก็จะเป็นแอ่งกระทะโดยเฉพาะที่ตลาดอบจ.ตลาดเบญจวรรณ มีน้ำท่วม 30-50 เซนติเมตรนะคะโดยเฉพาะจุดลุ่มต่ำเนี่ยน้ำ 50 เซนติเมตรขึ้นไปบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็ขนย้ายทรัพย์สินหนีน้ำกันจ้าละหวั่นค่ะ ที่อ่างทองชาวบ้านในตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกซึ่ง นี่ค่ะคุณผู้ชมเวลาหน้าน้ำเนี่ยคนภาคกลางกลัวกันเหลือเกินกับปลิงควายนะคะ ออก มาในพื้นที่น้ำท่วมที่โผงเพงค่ะ คือระดับน้ำในคลองโผงเพงเนี่ยลดลงไปแต่น้ำก็ระบายไปไม่ได้ทั้งหมดนะคะเนื่องจากว่าพ้นแนวตลิ่งมา นิดนึงน้ำมันก็เลยขังอยู่น้ำเน่าเสียเป็นสีดำแล้วก็เป็นน้ำนิ่งด้วยปลิงขยายพันธุ์ได้เร็วมากขึ้นค่ะชาวบ้านบางคนถูกกัดเป็นแผลนะคะ บางคนถูกเข้าทางทวารหนักโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ไอ้แฟนของเพื่อนเขาลงไปในน้ำแล้วปิงมันเข้าไปตอนไหนไม่รู้
เข้าไปที่ไหนคะป้า
เข้าไปที่ทวารหนักเขาไม่รู้ตัวพอตอนเย็นๆเขาปวดท้องไปเข้าห้องน้ำก็เบ่งออกมาปิงก็หลุดลงมา
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ลดระดับลงไปนะคะหลังจากเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทชะลอการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1,473 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยที่อ่างทองยังมีบ้านเรือนกว่า 600 หลังในอำเภอป่าโมกและวิเศษชัยชาญได้รับผลกระทบค่ะ